สวัสดีครับ วันนี้มาปะกับเฮียท้งผมแล้วครับ กับข้าวเมืองๆ เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็มาชวนทำซ่าผักม่วง หรือว่ายำยอดมะม่วงใส่ปลากระป๋องนะครับ ส่วนประกอบก็มี ตี้หลักๆ ก็มีปลากระป๋องนะครับ ยี่ห้อหยังก็ได้แล้วแต่นะครับ พริกแห้งเอาไปคั่วแล้ว หอมแดงซอย กระเทียม ข่าซอย กะปิใส่ตองแล้วเอาไปอังไฟนะครับ อันนี้เอาโรยหน้าก็มีผักชีต้นหอม นี่ได้เอาไว้เจียวนะครับ กระเทียมโขลกแล้ว อันนี้ก็เป๋นหลักๆ เหมือนกั๋นก็คือยอดม่วงตี้เป๋นยอดอ่อนของต้นมะม่วงนะครับ เฮาก็เอามาฉีกๆๆ เป๋นชิ้นเล็กๆ นะครับ เพื่อเอามาใส่รวมกับปลากระป๋องก็จะเป๋นยำยอดม่วงใส่ปลากระป๋องนะครับ เอาเริ่มต้นเลยนะครับ ก่อนอื่นก็โขลกกระเทียมก่อนนะครับ โขลกกระเทียมก่อนนะครับ โขลกกระเทียมก่อนนะครับ โขลกกระเทียม แล้วก็ตามด้วยข่าซอยนะครับ แล้วก็พริกแห้งนะครับ โขลกพริก กระเทียม ข่า เข้าด้วยกั๋นนะครับ สักกำนะครับ แล้วก็ตามด้วยกะปินะครับ อันนี้เฮาจะทำน้ำพริกมันนะครับ ตามด้วยกะปิหมกไฟนะครับ เอาไปอังไฟ ใส่กระทะอังไฟไว้ครับ กะปิก็จะได้อีก มันจะได้มีกลิ่นหอมนะครับ ตี้เฮาทำอี้เพราะมันจะหื้อมันมีกลิ่นหอม เดี๋ยวเฮาจะมาใส่ในปลากระป๋องนั่นแหละ โขลกรวมกั๋น แล้วเอาตั๋วนี้เฮาจะไปใส่ในปลากระป๋องนะครับ มันจะได้เข้มข้นขึ้น ถ้าเป๋นปลากระป๋องอย่างเดียวมันก็บ่เข้มข้นเนาะ มันต้องมีส่วนประกอบของน้ำพริกตี้เฮาทำนี่ตวยนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อันนี้เฮาจะเอาไว้ใส่นะครับ อ้าว มาเลย ตั้งกระทะแล้วนะครับ ตอนนี้ตั้งกระทะ ตอนนี้เฮียท้งก็เอากระทะมาตั้งไฟ เปิดแก๊ส แล้วก็เติมน้ำมันลงไปนะครับ แล้วก็ใส่หอมเตียมนะครับ คั่วหื้อหอมนะครับ หอมเตียมคั่วหื้อหอม แล้วก็ใส่น้ำพริกตี้เฮาโขลกตะกี้นะครับ คั่วสักกำนะครับ เอามันหอม ต๋อนนี้ก็มีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว หอมเลยครับ หอมเลย เฮาก็ใส่ปลากระป๋องลงไปนะครับ ปลากระป๋องนี่ใส่หมดเลยนะครับ ยีๆ มันเลยนะครับ ปลากระป๋องยีๆ มันเลยนะครับ ใส่เกลือขึ้นมานิดนึงครับ ยีๆ ไปนะครับ ต๋อนนี้น้ำรู้สึกมันแห้งไปนะครับ เฮาก็เอาน้ำล้างครกตี้เฮาต๋ำไอ้น้ำพริกใส่น่ะ เทใส่ลงไปนะครับ มันจะเพิ่มรสชาติความอร่อย มันอร่อยตรงตี้น้ำล้างครกนี่แหละครับ โอ้ เหมาะ ส่วนมากคนบ่าเก่าเขาจะเยียะ เขาจะใจ๊เยียะครับ เวลาตำหยังเสร็จก็เอาน้ำล้างครกใส่ เพราะมันเป๋นเคล็ดลับนะครับ ทำให้เกิดความอร่อยนะครับ สักกำนะครับ รอมันเดือดสักกำนะครับ ต๋อนนี้เฮาอยากฮู้รสชาติก็ลองจิมดูได้นะครับ ว่ามันจางยังขาดยัง สามารถเติมได้นะครับ เฮียท้งว่าพอดีละ เหมาะละ บ่ต้องเติมหยังแล้วครับ บางคนเขาก็จะใส่ฮ้าเพิ่มอีกนะครับ ใส่ผงอร่อยเพิ่มนะครับ แต่เฮาบ่ใส่นะครับ เฮาเอาอย่างเงี้ยง่ายๆ แค่ใส่กะปิอย่างเดียวครับ ก็ใจ๊ได้ละ ถือว่าอร่อยแล้วครับ ต๋อนนี้โอเคแล้วครับ หรี่ไฟเลยครับ หรี่ไฟแล้วก็เฮาก็ใส่ยอดม่วงนะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ ปิดไฟเลยก็ได้ครับ ครับ อ๋อ อันรอสักกำก็ได้ รอหื้อมันเย็นตั๋วหน่อยแล้วก็ใส่ก็ได้นะครับ ครับ ตี้เฮาเตรียมไว้นะครับ คลุกเคล้าไปเลยนะครับ คลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ เพื่อเป๋นเนื้อเดียวกั๋นนะครับ ต๋อนตะกี้ตี้เฮาบ่ใส่ต๋อนร้อนๆ เพราะว่ามันสุกแล้วมันจะบ่ลำนะครับ ยอดม่วง ต้องหื้อมันสดๆ นะครับ เฮาจะได้กิ๋นความสดของมันนะครับ ได้วิตามินซงวิตามินซีจากมันนะครับ อันนี้เป๋นอาหารสุขภาพเลยนะครับ ดีนะครับ ดีต่อสุขภาพเลยนะครับ บางคนเขาก็ใจ๊หอมแดงเนี่ยนะครับ หอมแดงนี่เจียวลงไปตวยนะครับ แต่ว่าอันผมอยากหื้อกิ๋นสดๆ เนาะ เฮาก็เลยเอาใส่ทีหลังนะครับ หอมแดงใส่ไปทีหลังนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าไปนะครับ เฮาจะได้กิ๋นแบบพืชสมุนไพรเนาะ หอมแดงเนี่ยเป๋นพืชสมุนไพรเนาะ ยอดม่วงก็มีวิตามินซีเนาะ มีประโยชน์นะครับ ครับ ต๋อนนี้ก็เข้าตี้แล้วครับ โขลกกระทะนิดหน่อย ต๋ามจังหวะลีลานะครับ แล้วเฮาก็เอาใส่ในถ้วย ยอดม่วงก็ใก้จะเสร็จละ ขาดอย่างเดียวคือวสันต์อัศนีเนาะ ใส่วสันต์อัศนีหน่อย ผักชีต้นหอมนะครับ อย่าลืมนะครับ ผักชีต้นหอม วสันต์อัศนีหน่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็เสร็จแล้วครับ ยำยอดม่วงใส่ปลากระป๋อง ชอบกดไลก์กดแชร์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเฮียท้งตวยนะครับ ขอบคุณนะครับ